ปิดรายการแต่เพียงเท่านี้
เอาไอ้เหี้ยนี่
เอาแล้วทุกคนอยู่กับผม James Start Zero Fight Channel เช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็ ไม่รู้รายการอะไร
รายการไอ้นี่ไงห้องครัวเจมส์สตาร์ทไง
มันไม่ใช่อะไรเนื่องจากเพื่อนพาไอ้เจ้าพีมันมาบ้านแล้วมันก็อยู่ในห้องดู
ใช่อยู่นู่น
ไปตากล้องเลย
ฮะ
ตากล้องไปถ่ายครับ
ก็ได้ <laughs> ถอยหน่อย
นูพีมันอยู่อีนู่น
อืม มัน นี่นะครับคนทำเบ็ด
เอ็มไอ้นี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ไอ้เจมส์ทำอาหารอยู่
สรุปจะกินใช่ไหม
เออ
ลองกิน
เป็นอะไรถ้ากูเป็นอะไรก็เป็นหัวมันนั่นแหละ
เฮียสองรายการเลยเหี้ยมันรายการเชฟเจมกับอะไรรายการตอนตกปลาหมาไผ่
ไป ทำอาหารต่อ โอ้มีเปด้วย
ทำไมวะ
คิดถึงตอนที่อยู่เอ้ยตอนที่ไปเพชรบูรณ์เนี่ยนอนเป
ไม่จริง
ใส่อะไรอะ
อันนี้รสดี
รสดีไหนดูรสดีหน่อย นี่รสดีนะครับ
ใส่ประมาณเนี้ยแล้วก็ตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ผมร่วงหมดไอ้สัตว์ไอ้ใส่ขนาดนั้นไอ้เหี้ย มึงกับกูหัวล้านแน่มึงใส่แบบนั้นนะ
กลายเป็นอะไรอะเหี้ยเกม
ไม่เจ็บเลยหัว
นี่ประมาณนี้พอดูไว้
นี่ประมาณนี้นะครับ
หรือไม่ก็น้อยกว่าหน่อยถ้าใครไม่ชอบ
อืม
นี่ประมาณนี้
จัดไปใส่ไปเลย
เอา ชูรสได้ไหม
<coughs> ฮะ
ผงชูรส
ใส่ก็ได้น้อยๆ
มีเรียก
<laughs> รู้สึกว่ามีคนเรียก
อะไรวะ
นี่ดิ
เดี๋ยว
ไม้ที่ฟันกูได้เลยเนี่ย
เออว่ะขึ้นไปก็ไม่ไม่ไม่อยู่เลยลงมาที่ไป
อุ้ย สะดุดหมาไอ้สัตว์เลย
ไอ้ยังคนมา
ไอ้นี่ไอ้ อะไรอะ
สะดุดหมา
คันคันไหนมึงใช้ลอกนะ เนี่ยคันไหนมึงใช้ลอกนะ
นี่
เฮ้ยหมาหมาเดินมาขัดขวาขาวไอ้เหี้ย
โอเค
ดีนะไหม
จากกูจะใส่ลอกให้
ดีนะมันไม่ร้องแล้วพ่อมันมากัดกู
พ่อมาหลายตัวพ่อไม่ดูลูกโอเคไปทำอาหารต่อ
เออไป
พ่อมึงกี่ตัวเลยปะทำอาหารต่อไปไหม
พ่อหลายตัว
คนทำเบ็ดยังทำไม่เสร็จเลย <laughs> จังหวะนี้
ไปยังไง
เหลือรายการนี้ที่ฝาก
นี่เดินสลับไปสลับมา จะตัดต่อยังไง
ไม่ไม่ตัดมันรุ่นรุ่นไปไม่มีการเตรียมอะไรขึ้นมัน
ขนาดนั้นเลย
เออ
อยากถ่ายก็ถ่ายว่างั้น นี่นะครับนี่คือนมนะครับ
นมของเจมส์สตาร์ตัวนี้
ใช่ซึ่ง
แล้วก็แดกแม่ง ไม่จริง
นี่นะครับเจมส์สตาร์ทแดกนม
มึงได้กูแดกอะไรน้ำอัดลมเหรอ
เออดิ
ไอ้น้ำอัดลมน้ำตาลเยอะเหี้ย
โอ้ไม่เป็นเบาหวานหรอกแค่นิดเดียวเอง
ไม่เหลือ
ยกเว้นมึงจะกินกินมันทั้งปี
ไม่เหลือไอ้เหี้ยเอาชูรสได้ไหมกับน้ำตาล
เอาแต่ไม่ต้องเยอะมาก
โอเค โอเค
กูกลัวผมร่วง
โอ้ย
เอาโดนหมากัดอีก ไหนดูหน่อยอันนี้อะไรครับ
อันนี้เอ็ม
น้ำตาล
เอส จี ผงชูรส
อ๋อนึกว่าน้ำตาล โฟกัสสิ เออ
โฟกัสโอเคจบละ
โอเค ผงชูรส
ผงชูรส ประมาณนี้พอ
ไหน นี่นะครับประมาณนี้นะ
เหลือเหลือน้อยอีกเหลือน้อยอีก
เท่านั้นก็ได้ ไป นี่นี่คือเจมส์สตาร์จะทำอะไรครับ
ทำไข่โคตรให้มึงกินเนี่ยแหละ
<laughs>
ทำให้ทีมงานคุณภาพกินนะ
เออออมเล็ต
เป็นคลิปแรกเลยที่ว่ามีทีมงานอยู่ในบ้านแล้วก็เพื่อน
ใช่
อย่างบิ๊กพีนั่งอยู่ในห้อง
อ่ะกูสรุปคือกูเป็นทีมงานไม่ใช่เพื่อน
เดี๋ยวไม่อยากเป็นนะ
เอาแล้วสรุปกูเป็นอะไรกันแน่วะเนี่ย
ไม่อยากเป็นทีมงานอยากเป็นอะไรอะเป็นเพื่อน ก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งทีมงานไง
เออนั่นแหละ
ไม่หักเงินเดือนแม่งเลยเยอะไม่อยากเป็น
เอาเยอะ
จ่ายเงินเดือนเงินเดือนเรื่องหน้าหนึ่งพันบาท
ดูสิครับหมา ทำอะไรกันนะ
มาแล้ว คลิปนี้น่าจะลงปีหน้านะ
ปีหน้าเลยเหรอ พวกกูมาทำกันปีนี้ไปลงปีหน้า
เราถ่ายปีอะไรเนี่ยปีหกหกสี่ปีหน้าหกห้าแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาไปลงปีหน้า
แล้วเราถ่าย วันที่หก
ไอ้เหี้ย
น้ำตาล
ทำ อย่างนี้ออกไปคนดูไม่คิดว่าของมาเสียก่อนหรอเหี้ยไม่ก็จะแดก
พวกกูก็แดกกันแล้ววะ
นี่น้ำตาลเหรอเหี้ยกูนึกว่ากูนึกว่าผงโปรตีนเนี่ยสัตว์เลย
น้ำตาล
แม่ง
กระปุกก็กระปุกน้ำตาลด้วยวะเหี้ยไม่มันคือแยมเนี่ยมันคือแยม
น้ำตาลตรงไหนวะเหี้ยแม่งแม่งอย่างกระถางโปรตีนเนี่ยสัตว์เลย
มันคือแยมเนี่ยได้น้ำตาลประมาณนี้เหี้ยกินที่เบาหวานขึ้นนี่มัน
โอ้โหเหี้ย เบาหวานแดกยิ่งกว่าน้ำอัดลมอีก
เนี่ยประมาณประมาณนี้พอ
เออ
แต่ทำถึงไหนแล้วเนี่ย
มึงดูดิเหี้ยแม่งอย่างกระถางโปรตีนเนี่ยสัตว์เลย
บิ๊ก
น้ำตาล
บิ๊กบิ๊กจีกับบิ๊กเจมดิ
ไอ้สันก็เราถ่ายมึงไอ้มึงจับจับแบบนี้หน่อย
จับยังไงอย่างนี้เหรอ
เออแบบนั้นอ่ะเออจับแบบนั้นอ่ะกูจะเออกูจะไอ้นี่กูจะ
มึงใจนั่นล่อให้กู
โอเค
อืมต่อรอบเอ้ยเนี่ย
เหี้ย ตอนแรกกูเห็นไอ้เจมส์หยิบมานึกว่าถังโปรตีนนึกว่ามันจะตักโปรตีนให้กูแดกไอ้เหี้ย
กูต้อง
เอออ่ะตึงแน่นๆหน่อยตึงแน่นๆ
เหี้ย ดึงอันไหน
เออตึงเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้มึงเดี๋ยวค่อยทำอาหารช่วยกูเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ อ่าเจมส์ อ่าเจมส์ ช่วยมันหน่อย
นี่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 ไม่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 อย่าทำอย่างนั้นเออทำไมถืออย่างนั้นอ่ะเออ
ประมาณนี้ประมาณนี้
กันกันสายไอ้กันเอาเคลียร์ เอาเคลียร์พันหมดแล้ว
เอา เอายังไงกันแน่เอาไอ้เจมส์หมามึงแดกถุงพลาสติกกันนะเอาเรียบร้อยงับเรียบร้อยดึงเรียบร้อยกัด
นั่นดิ
ไอ้เจมส์ หมามึงแดกถุงพลาสติก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เคลียร์เดี๋ยวให้เคลียร์
เฮ้ยอะไรเตเดนใส่มันวะ
ดูดีกว่าเขาจะพอใจคนคนนี้
อืมพอใจอ่ะ
แล้วก็มีลอกอีกอันหนึ่งที่ต้องทำอีกพวกเราจะเป็นนักตกปลาดำน้ำโดยสมมึงด้วย
รู้ด้วยเหรอ กูไม่ใช่คนตกนี่ <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะบาปไหมเนี่ย
แต่ไม่ให้มึงตก เบ็ดกูพังนั่นแหละเหี้ยอย่าหวังเลยเหี้ย
อย่ามึงเชื่อดิกูกูแตะแค่ปลายนิ้วไว้อย่าเบ็ดมึงระเบิดเลยอะไอ้เหี้ย
เอาง่ายถ้าเบ็ดพ่อกูพังนี่กูหักเงินเดือนมึงงี้มัน
อ่าตัดดิตัดดิไอ้ไอ้เกี่ยวเกี่ยวคออีกนิดนึง
แย่ว่ะ คือยังไงวะแม่งยัดเยียดให้กูจับทั้งนั้นที่กูไม่อยากจับแล้วมันก็ยังมาบอกว่าถ้ามันพังกูก็ต้อง
อ่ะเจมตัดดิเจม
จ่ายค่าเสียหาย
หาอะไรตัดอ่ะมันมันเหนียวเกินเหี้ยเดี๋ยวนี้
มี ก็ต้องมีแหละอยู่ในห้องครัวตอนเนี้ย
มีครีมป่ะล่ะ
ไม่ต้องทำแล้วไข่เจียวไอ้เหี้ยมัดด้วยไอ้เหี้ย กูไปละเอาเอาเอามาละกูไปละ
บิ๊กพีเข้าไปแล้วบิ๊กพี
มาแค่เนี้ย
บิ๊กบิ๊กบิ๊กปีมาแค่นี้แล้วก็ไปมันออกกล้องแป๊บเดียว
ไปแล้ว บิ๊กพีไปแล้วยังไงนี้
โอ้ยเฉียด
เดินดูบิ๊กพีเดินกลับห้องนะครับ
เป็นปีห้องซี อี โอด้วยใช่ไหม
นี่ห้องซี อี โอ กลับไปแล้ว
เขาทำหน้าที่ของเราต่อส่วนเราต้องทำหน้าที่ของเราต่อนะ
เรียบร้อย ส่วนบิ๊กส่วนบิ๊กเจมก็ทำอาหารต่อ
เขียนน้ำเต็มกระทะเลย
เอาไอ้นี่ <laughs> มึงทำกระทะยังไงของมึงเนี่ยเยอะ
นี่กูล้างเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ฉี่หนู
สัตว์เอ้ย กูแดกได้จริงป่ะน่ะมีสุขอนามัยป่ะวะ
เรากินเองเราต้องทำความสะอาดด้วย
อืม
นี่ขนาดกูล้างด้วยสไลด์นะแม่ง
ซันไลซันไลล้างขี้หนูได้ด้วยเหรอ
ล้างคราบฉี่หนูก็เป็นคราบนะอาจจะล้างได้นะ
ถ้ามัน ถ้ามันล้างได้จริงกูคงเอาซันซันไลมาถูตัวแล้วอะไรเหี้ย นั่นอะไรวะเนี่ย
มันคือน้ำมันยังไงนะ
นั่นเรียกน้ำมันไหนดูหน้าตาน้ำมันดิ
ใช่ มันคือน้ำมันหมู
อ๋อนี่นะครับน้ำมันหมู
เหี้ยอะไรดำๆวะเนี่ยเหี้ยมัน
เยี่ยมงเอาอันใหม่ได้ไหมเนี่ย
มันคืออะไรไม่รู้ดำๆเนี่ย
ดำเหี้ย ไหนน้ำมันหมู
นี่คือน้ำมันหมู
อืม
หน้าหนาวยังแปลกใจหรอกมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> แต่นี่นี่หน้าหนาวที่ไม่หนาวนะครับจังหวะนี้โอ้โหใส่ขนาดนี้เลย
เออใช่ เดี๋ยวมันก็ละลาย
โอเค ไป แปะ
ได้เปิดเตาเลยเดี๋ยวมันมีไอ้
<laughs> เอาเหี้ยกระทะกระทะพังหมด ตูม
จะพักแก๊สหมดดิ
<laughs> เรียบร้อยอ่ะ
ไม่ต้องแดก
เฮ้ยไม่ใช่เตาไฟฟ้าวะ
ใช้อินฟราเรดก็พอแล้วเตาไฟฟ้ามันก็อันตรายอยู่
นั่นมัน นั่นมันไม่ใช่อินฟราเรดไอ้สัตว์นั่นไฟนั้นอ่ะ
มันเหมือนเป็นไฟเบาอะ
คงงั้น
แล้วก็เรายังมี หอยจ้ออยู่ที่เป็นแท่ง
หอยจอ หอยจอแท่ง
ถ้า พ่อกลับมาด่าก็บอกให้แนะนำดูพ่อมาดูคลิปนี้ไว้แล้วกันนะ ว่าหอยจ้อหายไปไหน
หอยจอหอยจออยู่กับอยู่ในกระเพาะไอ
เหี้ย
James Start นะครับจังหวะนี้
ไม่หนูมึงด้วยไอ้เหี้ย
เออดิ อุ้ยเสียงอะไรไม่ไหม้
เสียงกระทะกระทะ
ละลายแล้ว
ใช่ ละลายเปิดแฟลชด้วยก็ดีนะก็ได้เห็น
เออ ดูสิครับสังกะสีเอ้ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้กระทะเหรอ
เออเขาเรียกว่ากระทะรุ่นผีสิงซีรีส์นะครับ
เอองั้น ลืมใส่กันนี่มามันจะได้ดีหน่อย
ฮะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนี่ของจำเป็น
เออ
ไอ้เหี้ยสนิมขึ้นเต็มกระทะเลยมึง
ช้อน ช้อน ช้อนไม่มีเราไก่ก็คือ
มึงจะกะยังไงของมึงเนี่ย
เออ ประมาณนี้ไง
ไหน
พอละ
ฮะ เทอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เทแล้วก็ยกขึ้นอ่ะ
นี่เรียกกา นี่เรียกกาจริงดิ จริงเหรอเจมส์สตาร์ทมันคือกาสินะ
อันนี้คือกาแล้วแบบภูมิปัญญาไทย
กากะว่าจะหกทั้งขวด
ไม่ไม่อยากขวดถ้าขวดมันก็เป็นโรคไตไปข้างนึงอะ
ไอ้เหี้ยมึง รู้สึก
ไม่
เรียบร้อย
ไม่จริง
น้ำมันหมูไปแล้ว
ไม่จริง
น้ำมันหมูไปแล้วครับทุกวันนี้
ก็นี่ ทำครัวขยะเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปเก็บ
มึงต้องเก็บสิว่ามึงโดนคนทำไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปเก็บหลังจากทำอันนี้เสร็จนี่ให้ฟันแดดก่อน
เอาไอ้เหี้ยนี่ นี่
เดี๋ยวคุณจะให้ลงคนเก็บครัวอีกเยอะเยอะมันเละเลย
เจมส์ เจมส์สตาร์ทเรียบร้อยครับน้ำมันหมูเจมส์สตาร์ทหกไปแล้ว ดูสิครับ เข้าใกล้ไม่ได้วะเหี้ย
น้ำมัน น้ำมันหมูในมือนี่มันของมันเยอะแยะไปหมดเลย
นี่นะครับ เจมส์สตาร์ทหลบหน่อยครับ อืม มันคืออะไร
มันคือไข่เจียว
ไข่เจียวไม่ใช่ออมเล็ตหรอกเหรอ
อาจจะอาจจะเป็น
อาจจะเป็น
มัน
มีอาจจะด้วย
มันคืออันนี้คือสูตรของทางคือทำด้วยตัวเองไม่ได้แบบไปดูของใครมา
เจมส์สตาร์ททำด้วยตัวเองนะครับ จังหวะนี้
แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไข่ม้วน
ไข่ม้วน จะทำซูชิเหรอ โอ้
ไฟแรงไปเบา
กินแบบนี้
ไม่ใช่ไหม
ใช่มันไม่ ไม่ใส่น้ำมันวะ
ใส่ไปแล้วโว้ยก็น้ำมันหมูไง
ไม่เอาน้ำมันพืชมาใช้วะ
ไม่ไม่ดีต่อร่างกาย
เงาเนยก็ได้ปะวะ
ไม่มี
มึงไม่มึงไม่คิดจะซื้อเลย
ไม่มีเมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ตอนนี้เหลือแค่นี้
เหี้ยหรือไม่มึงก็ เอาไปเอากระทะไอ้นี่มาดิควายคิงมาดิ
นี่อะไรประมาณเนี้ย
นี่คือออมเล็ตนะครับ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เร็วยังวะ
ก็มีแป๊บเดียวทำอะไรนะ แล้วก็ไปวางไว้ข้างข้าวแล้วเดี๋ยวต้องเคลียร์ครัว
เฮียครัว
มัวแต่มอง
เฮ้ยมันจะมองเจมส์สตาร์ทมองอะไรครับ ทำไมเจมส์สตาร์ทไม่ตั้งใจครับ
นี่ไง รู้สึกน้ำมันหายไปครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งหรือทั้งโหลไอ้เหี้ย
มันเหลืออยู่แค่นี้
เดี๋ยวแล้วข้าวอ่ะ
ข้าวน่าจะหุงแล้วมั้ง
นั่นหม้อหุงข้าว
โอเคหุงแล้ว
ทำไมหม้อหุงข้าวมันในนี่จังวะ
อยู่มานานไง
อยู่มานานกูหมายถึงข้าวอยู่มานานถ้าข้าวอยู่มานานนี่กูไม่แดกก็นะ
ข้าวอยู่มาเมื่อประมาณปีที่แล้ว
ฮะ
เออ
ข้าวในนั้นน่ะ
เชื่อไหม
ข้าวในนั้นน่ะ
เชื่อไม่ได้อยู่ประมาณนี้แล้ว
มันมันมันไม่เสียก่อนหรอวะ
น่าจะไม่นะอาจจะแข็งเนื้อเหมือนที่มาอี
นี่อะกู กู เหี้ยรู้สึกว่า อาหารของเจมสตาร์นะครับจะได้สารอาหารเยอะแยะมากเลย ฉี่หนู อะไรวะท้องร่วง อะไรวะ เออนั่นแหละเหี้ยมึงตายแน่
นะ แล้วที่เหลือมันก็เอาข้าวมาวางไว้ข้างๆ
เหี้ยไหนข้าวข้าวตั้งแต่ปีที่แล้ว มึงไม่คิดจะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนทุกวัน
ใช่เหรอนี่ข้าวจากปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่จริงหรอกเชื่อ
เหี้ยแค่ข้าวจากปีที่แล้วนี่กู กูว่ากูทำนมทอดแดกดีกว่า
ก็ เอาแม่ทำแม่นมนอนได้แต่น้ำมันนม
ใครมันจะแดกวะ โอ้เจมส์สตาร์กินนมนะครับดูแลสุขภาพไว้อะ
ทำไง วันหนึ่ง
น่าจะแดกโปรตีน
อะไรช่วยเหลือไว้น้ำมันหก
ไม่สิมึงน่าจะแดกตีนกูนั่นน่ะทำอาหารแบบเนี้ย
ก็ดีอะไร
เหี้ย อ่ะยังไงต่อครับเจมส์สตาร์ท
ทำความสะอาดครัวหรือไม่ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำทำอาหารด้านเมนูต่อไป
มึงควรจะทำความสะอาดอ่ะ
เยี่ยมแม่งเลย
นี่นะครับ จากเชฟกลายเป็นอะไรวะกลายเป็นพ่อบ้านเนี่ย
กระดาษหมดแล้วกระดาษหมดแล้ว
จากเชฟกลายเป็นคนทำความสะอาดคิดยังไง
กระดาษหมดแล้วในนี้
นี่นะครับเจมส์สตาร์ทพยายามจะหากระดาษทิชชู่นะครับแต่ยังหาไม่เจอ
บ้านมันมีอยู่แค่นี้ทำไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์มึงไม่คิดจะซื้อเลย
ซื้อมันก็หมดแล้ว
มึงซื้อยังไงของมึงเนี่ยซื้อให้หมด มันต้องซื้อให้มันไม่หมดดิวะ
วันนั้นพ่อ วันนั้นพ่อกูใช้มีแต่หมดแล้วนี่วะ
เดินตามเจมส์สตาร์ทนะครับ
แต่เล็กนิดเดียวเลยแล้วจะหมดไหมเนี่ย
นี่นะครับบิ๊กพีนะครับยังอยู่ในห้องอยู่
กูกำลังสับสนอยู่ว่ามันของไอ้มันของอันไหนกันแน่
เรียบร้อย
พังพังพัง
หางหมด บิ๊กพีทำอะไรแล้วเนี่ย
ตัดสายแหละเตรียมไปตก
ยังมีครับ
ไปไม่ไปดูไอ้เจมนี่ไง
คนเตรียมตบปลางั้นเรากลับไปที่เจมส์สตาร์ทกันต่อนะครับ บิ๊กเจมส์ บิ๊กเจมส์ทำอาหาร เป็นไงไม้ถูพื้นเลยเหรอบิ๊กเจมส์
ไปเช็ดออกไปหมดแล้วเลยก็ต้องไม้ถูพื้นแล้วแหละ
เดี๋ยวไอ้นั่นอะไรคว่ำอีกนะ
ชาม
ชาม
ไม่ฟันหมา
เอาไอ้เชี่ยนี่
แล้วก็โดนดราม่า
เดี๋ยวก็โดนดราม่าหรอกมึงอุ้ยตกใจเสียดินึกว่าหมามันมาอยู่หลังขา
ไม่เกี่ยว ไม่มีแต่เหยียบหมาตายก็เรื่องนึง
นี่ครับ หมาพยายามจะกินอะไรนะมะละกอเหรอ
มันหมูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เออว่าหมามันเลียน้ำมันหมูนี่หว่า <laughs>
<laughs> ตัวตัวช่วยไม่ใช่แบบ
เดี๋ยวก็อ้วนหรอกลูก อย่ากินเยอะ เอ๊ะหมากินน้ำมันหมูได้ปะ
ไม่มั่นใจ
เอา
กินได้แหละมั้งเพราะมันทำมาจากน้ำมันหมูนี่
คือหมามึงนี่แดกทุกอย่างเลยใช่ไหมที่กูเห็นเนี่ย
มันมันทำมาจากมันหมูก็กินได้
น้ำตาลปี๊บก็แดก <laughs> น้ำมันหมูแม่งก็แดกไอ้เหี้ย มันแดกอะไรบ้าง มึงเอานมเทมันแดกได้ไหม
เทไปกินแม่งท้องเสียแน่หมา
เหี้ยคือหมามึงแดกได้ทุกอย่างอ่ะไอ้เจมเฮ้ย
เดี๋ยวดูนี่ไว้ เดี๋ยวมึง
นี่ ของกู เปิดมาดิ
เปิดทำไมล่ะมึงก็ต้องไปหั่นอยู่ดีเว้ยหั่นกินกับข้าว แต่ข้างในแม่งจะเป็นน้ำแบบอย่างที่มึงเห็นเนี่ยอ่านเริ่มแห้งแล้วเนี่ย
ก็เออสิวะ เหี้ย
เริ่มแห้งแล้ว
น้ำ เออ
ส่วนนี้ก็หอยจ้อ
หอยจอนะครับหอยจอ
อันหนึ่งมีกี่อันวะเนี่ยเดี๋ยวมาแบ่งกันเนี่ยแหละ
เดี๋ยวแล้วมึงไม่กินเหรอ
ก็ต้องกิน
ออมเล็ต
ก็อันนี้มันก็ต้องกินก็ได้ของมึงไงเดี๋ยวมีของคุย
อ๋อ
อันนี้แม่งมีอันวะ
นี่ครับหอยจอ
แปดอันคนละสี่แล้วกัน
โอเค
เอ้ยไม่ได้ก็ต้องมีหอยพี
เอาเดี๋ยวไอพีมันกินด้วยเหรอ
ก็ทำได้หรอถามมันดูดิมันกินไหมฮะ
เอาไอ้เสยได้ไม่ต้องไปถาม
กินกินไหมเพื่อน บิ๊กพี
เอาบิ๊กพีตายยังวะ ไม่ตอบเนี่ย บิ๊กพี
อืม
กินด้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวตามไปกินไปเลยกินไปเลย
เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตามไป
ตามไปคือพวกกูกินหมดเลย
หมา
ไปนัดคนเขาหา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินบ้านเลยอ้วนเลย
โอ้ หมาเต็มไปหมดเลย
นี่บ้าน
นี่ครับลูกหมาพยายามเข้า <laughs> ค่อยๆสอดตัวกันเข้ามา อ่ะดี ดีเด็กน้อย กลับมาที่ครัวเจมส์สตาร์ทต่อนะครับรายการนี้เมื่อไหร่จะจบ
ถึงตอนนี้เลยไหม
ฮะ
ไข่ไข่เจียวพอแล้วอะเย้ย
ไม่ได้สิครับคุณต้องทำให้มันเสร็จสิครับ
เริ่มเลยแล้วเดี๋ยวต้องเอาน้ำยามาลง
ยา
น้ำยา
<laughs> ยา ยาเลยวะ
ไม่รู้สิ
เอาไอ้แค่นี้ เป็นเป็นเจ้าของบ้านภาษาอะไรไม่รู้
ก็พ่นน้ำยาถูพื้นไง
อ๋อ
น้ำมันน้ำมันที่หกไปเมื่อกี้
เดี๋ยวน้ำมันที่หกไปเมื่อกี้ไปเทใส่ต่อ
ยังดี คือยังดีมันเป็นหน้าหนาวแล้วมันแข็งนะถ้ามันไม่แข็งก็ชิบหายแหละ
ชิบหายแน่เจมส์สตาร์ทมึง อ๋อหมาเล่นนะ
ชิบหายเลย
<laughs>
เราจะทำหอยจ้อเราต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยแล้วมั้ง
ใช้น้ำมันเท่าไหร่ครับหมามันขู่กันแล้วนะ โอ้โห
ก็ทอดหอยจอนะเราไม่ให้น้ำมันมากินเนี่ยแค่ทอด
แต่ คือ
ว่า
มึงไม่ใช่น้ำมันพืชวะ
มึงเห็นมีน้ำมันพืชไหมมองรอบตัวมึงดิ
ไม่ทำไมผมไม่ซื้อไอ้เจมส์สตาร์ทเฮ้ย
มันไม่ดี
ไอ้เหี้ย
มันไม่ดีต่อสุขภาพ
มันมันไม่ดีก็จริงแต่คือมึงจะเอาน้ำมันหมูมาทอดอย่างเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องแดกเนี่ยช่วยกูหน่อย
อะไรวะ แป๊บนึง หมาเยี่ยว
ทำไมมันเยี่ยวใส่
เออดิ
เอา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 แล้วหมาเยี่ยวครัวครัวเจมส์สตาร์ทนี่มีทุกอย่างเลย
กู กู กูคงต้องเอาน้ำน้ำยามาลงแล้ว